โอเคนะครับทุกคน นี่คือ Solar Ball เขมรผม ผมไม่รู้ว่ามันมาตอนไหน แต่ผู้ติดตามน้อยมากนะ ได้แค่สิบเอ็ดคนเอง <laughs> แต่เนี้ยโคตรบ้าเลยทุกคน อันนี้น่าจะประมาณไทยแลนด์เนี่ย มันปัดมือหมี เอ้ย ปัดมือหนีอ่ะ ปัดมือหนี แต่อันนี้นะครับทุกคน ด้านล่างอ่ะ มันชี้ไปทาง Solar Ball เขมรทุกคน โอ้โห สวยแล้วครับทุกคน นี่ มัน TikTok ยังมีอีกเหรอ ไม่เชื่อ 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 TikTok แกมีด้วยเหรอฮะ แต่เราก็มี TikTok แล้วช่องเราอยู่ใน TikTok แล้ว แต่อันนี้เราใช้แท็บเล็ตนะ ตั้งยากหน่อย โอเค ไหน Solar Ball ค่ะบอเดทุกคน รู้ไหมผมทำช่องใน TikTok แล้ว โอ้ ไม่ใช่ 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 อันนี้อะไรวะ ไม่ใช่ทุกคนนะ ไม่ใช่
You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me.
เอออ่าอ่าอย่าเพิ่งเปิดเพลงได้ไหมทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ อืม ไหนอะ
นภัสมังนภัสมังนภัสนภัสมังงออ่ะ
เดี๋ยว ไหนช่องเรา ไหนช่องเราวะ นี่ไงช่องเรา อันนี้ยอดดูไปกี่คนไม่รู้เนี่ย คนกดถูกใจแต่ผู้ติดตามยังไม่มีเลย อันนี้เพิ่งทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อันนี้มีตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ โอเค แล้ว YouTube หาย อ้าว YouTube หาย ออกก่อนดีกว่า เออ เดี๋ยวมาก่อน Solar Ball เขมรมันล้อเลียนไทยมั้ง Solar Ball Thailand อืม เห็นไหมทุกคน เออ ทุกคนดูไหม ผมไม่ชอบเขมรว่ะ มัน มัน มันล้อเลียนไทยว่ะ ล้อเลียนเพื่ออะไรฮะ ล้อเลียนเพื่อถูกสะใจเหรอฮะ ฮะ อืม มันแกสะใจมากใช่ไหมฮะ ที่ล้อเลียนไทยขนาดเนี้ย Solar Ball Cambodia ไหนวะ
Okay, I met her in the Kuiper Belt.
บ้า ตาคากแตว
They should be around here somewhere. Ugh, I hope she doesn't see me.
Hey, you're back!
Ugh, hey, Sharon.
I missed you.
โอเคแมน อุ้ยน้องไปเรียกใจอีกแล้ว เดี๋ยวต้องตัดคลิปอีกแล้วนะเนี่ย ไม่เป็นไร นี่ Solar Ball Cambodia โอเค Solar Ball Cambodia โอ้ Cambodia นี่มีหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ขอดูแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห หน้าปกแกก็ไม่มี เห็นไหม เสือกยังล้อคนอื่นอีก เออ นี่อะไรวะ ไม่เสือกล้อคนอื่นอีกเว้ย เอามาว่าดูนี่หน่อย
ไม่ดู
เนี่ย TikTok แกยังมีเลยขอดูความคิดเห็นหน่อย โอเคค่ะเออเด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 ออ่านไม่ออก เออ อันนี้มันโกรธว่ะ Solar bao Thailand น่าจะ ถ้า Solar bao Thailand มาเห็นเนี่ย ขอสำหรับวันนี้ไปดีกว่า